ตายตายตายรถชน รถชนดาก
ก็เหรอไม่ใช่ก็เดี๋ยวอันนี้ไงเหรียญให้ลูกค้า ในขวัญถุงเปิดร้านใหม่มีซักผ้าเยอะขึ้น ธรรมชาติอันนี้คือลูกค้าทำโปรฟรีน้ำยาซักผ้าฟรีน้ำยาปรับผ้านุ่มวันนี้เราก็เลยซื้อของมา ให้ลูกค้าเลยนะคะ
แต่เอ้ยลูกค้าฟรีไอ้นี่เหรอสักไอ้อะไรเนี่ย
ไม่ค่ะอันนี้ให้ไว้ให้ลูกค้าบำรุงนะคะทุกคน
อ๋อนึกนึกว่ามาซักผ้าแล้วลูกค้าแถมนี้
อ่ะ อันนี้ที่เห็นนี่หมดเลยนะเดี๋ยวถือไว้แค่นี้ก่อนยกไปไม่ไหว ไปสายเปรย์
อ๋อ
ไปค่ะไปค่ะอ่ะอ่ะอ่ะหนักจังเลย โอเค นะคะโอเค พี่น้ำ หนูเห็นน่ะร้านที่นี่นะคะทุกคนฟรีน้ำยาซักผ้าฟรีน้ำยาปรับผ้านุ่มทุกวันวันไหนนะคะพี่น้ำทุกวันเลยเหรอ
อ่า
ทั้งปีเลย
ตั้งตั้งให้ลูกค้าแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อ่าพอจะเลยรู้ว่าลูกค้าจัดโปรนะคะทุกคน
อืม
อ่าเดี๋ยวอันนี้ก่อนค่ะบำรุงนะคะพี่น้ำ Happy New Year ย้อนหลังนะคะ แล้วก็
เออ
มีอีกนะในรถแต่หนูยังขนมาไม่หมดนี่นะคะก็เอามาฝากให้ลูกค้านะคะไว้บริการลูกค้านะคะทุกคนมีน้ำยาซักผ้าแล้วก็นี่มีนี่นะคะขวัญถุงนะคะตรงนี้ด้วยโอเค
เหรียญ จุกๆเลยใช่ไหม
จุกๆเลยโอ้ยจุกๆเลยค่ะ
จริงๆไม่ต้องเยอะขนาดนั้น
ไม่ ให้พี่น้ำได้ค่ะโอเค
<laughs> ขวัญถุง
ย้อนหลังย้อนหลังเนาะเพราะว่า
อืม
เพราะว่าอันนี้เคสนี้จูเลก็ไปจีนเหมือนกันนะคะไม่ได้ส่งมอบลูกค้าด้วยตัวเองวันนี้ก็ถือโอกาสนะคะแวะมาสวัสดีปีใหม่พี่น้ำนะคะแล้วก็
<laughs>
ขอให้กิจการเฮงๆรวยๆตอนนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงลูกค้าเป็นไงบ้างนะคะพี่
ลูกค้าจากอ่าแรกๆเลยอะก็เงียบๆเขาก็ยังไม่รู้จักร้านแต่พอมาซักครั้งแรกก็มาซ้ำค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เสาร์อาทิตย์วันหยุดจะเยอะ
เยอะใช่ไหม
แล้วก็ลูกค้าชอบที่เขาบริการตัวเองแบบเนี้ยค่ะคือสบายนั่งชิลๆ
อืม
อื
ได้ซักแบบ
ม
เออ
ง่ายๆไม่กดดัน
อืมแล้วขอขออนุญาตนะเนี่ยลูกค้าก็จะมีฟรีน้ำยาซักฟรีน้ำยาปรับผ้านุ่มก็คือพี่เขาจะเอาวางแบบนี้ให้เขาเทเองเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 ค่ะใช่
โอ
โอ
ลูกค้าเท้ได้ได้เองเลย
เค
ดีดีดีแสดง
ลูกค้าชอบ
ตามใจเลย
ว่าลูกค้า แสดงว่าลูกค้าโซนโซนเนี้ยคือเขามีความน่ารักในตัวเองอยู่แล้วคือเขาไม่ได้แบบว่าใส่แบบบางคนที่ถือกลับบ้านด้วยนะถ้าเป็น
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ที่อื่นอ่ะแต่ที่นี่ไม่มีนะโอเคนะน่ารัก
แต่แต่ ใช่แต่สัมภาษณ์พี่น้ำอยู่ว่าคือก็ไม่ได้เปลืองบ้านเขาก็ใส่พอปริตามปริมาณที่เครื่องเขากำหนดอะค่ะ
ใช่
เออเออเออ
ประมาณนี้
ใช่ใช่
เออ
โอเคค่ะยังไงก็ขอให้พี่น้ำกิจการเฮงๆรวยๆนะคะเผื่อจะได้ต่อสาขาสองนะเผื่อเห็นยอดตรงนี้โอเค
ค่ะขอบคุณมาก ได้ได้ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะได้ค่ะพี่น้ำพี่น้ำฝากบอก เอฟ ซี หนูนิดนึงค่ะว่าหนูกับเต้เป็นยังไงบ้าง
ว่า ก็การตลาดน้องเรดีมากก็คือแรกๆเนี่ยก็คือคิดเองไม่ได้นะเพราะทุกธุรกิจเราไม่ได้เก่งหมดก็จากคนขายประกันน่ะมามาทำร้านสะดวกซักก็ต้องพึ่งน้องเขาเพราะน้องเขาไม่ไม่ใช่แค่ทำร้านให้ดีๆอย่างเดียวนะยังมีการตลาดให้ด้วยวิธีแก้ปัญหาอะไรคือครบวงจรเลยค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
มั่นใจค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆเลย
<laughs> ค่ะ
หนูมาช้าหน่อยขอโทษนะคะพี่
ครับ
ค่ะค่ะไม่เป็นไร
น้ำ นะคะแล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวดูแลหลังการขายลูกค้ายาวๆเลยนะคะขออภัยลูกค้าด้วยมาช้าเพราะปกติจะส่งมอบลูกค้าเองทุกเคสแต่เคสนี้ไม่ได้ส่งมอบเองก็รู้สึกไม่สบายใจ
อ่า
ค่ะ
วันนี้เราก็มาเจอหน้าเจอตากันแล้วโอเค
<laughs>
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นานๆทีจะได้ เจอ
<laughs> โอเคค่ะยังไงฝากด้วยนะคะบ๊ายบา
ค่ะ
นี่
ย
ค่ะ
นี่นี่เมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าบอกว่าลูกค้าอ่าขายประกันด้วย
ใช่
เออลืมเลยอ่ะ
เนี่ยร้านร้านร้านของเราเนี่ยเลยปั๊มปตทมาเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บก็เจอเลยตรงนี้
ค่ะ
ปตทตรงแยกทุ่งสงใช่ไหมคุณพี่แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาจะมาซักผ้าก็มาตรงนี้แล้วเวลาเขาจะมาซื้อประกันเข้าไปตรงไหน
ค่ะ ใช่ ออนไลน์เพราะว่าแม่น้ำเนี่ยในทุ่งสงเนี่ยคือไม่มีใครรู้จักไม่รู้จักแต่ว่าประกันสุขภาพ ประกันสุขภาพคือมือหนึ่ง
อ๋อ
แล้วเป็น
เออ
มาได้เลย
ของ ประกันของอะไรคะ
ฝากเบอร์หน่อยฝากเบอร์หน่อย
<laughs> เบอร์เบอร์เนี่ยค่ะศูนย์หกสามห้าสามหกเก้าหกหกเก้า
นี่เลย นี่ครับ
ค่ะแพ็คถูก
ต่างจังหวัดก็ทำนะคะเพราะว่าขายทั่วไทยเหมือนเต้กับยูเรนั่นแหละ
อ่
อ่า
บริ
า
โอเค
การเคลมได้ทั่วไทยเหมือนกัน
บริการดีมากครับ ผม confirm ลูกค้าผมบริการดีมากนี่ตัวจริงไงนะตัวจริงอ่ะ
ได้ อ่า พูดเก่งด้วยพี่น้ำพูดเก่งด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวจูเลนี่แหละค่ะเดี๋ยวจะมาอ่าอุดหนุนประกันพี่น้ำนะคะประกันเงินออม
โอเค
<laughs> โอเคค่ะ
<laughs> เย้ไปแล้ว
ยังไงฝากด้วยนะคะประกันกรุงไทยแอคซ่าเนาะโอเคค่ะ
ใช่ใช่
เย้
แม่น้ำนะคะคนดังทุ่งสงนะคะทุกคน
ใช่ต้องมาต้องโดน <laughs> วู้ฮู้
ฝากด้วยค่ะ ต้องโดนต้องโดนนะคะ
<laughs>